ที่เป็นโควิดเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้เข้ามาร่วมงานนี้แต่ฝากพี่โนให้กำลังใจทุกคนหน่อยตอนนี้นั่งกันอยู่หลายร้อยคนขอเสียงปรบมือทุกคนหน่อยครับ
อยากจะบอกพวกเราทุกๆคนว่าทุกคนโชคดีมากๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่โชคดีที่สุดที่ได้มาอยู่ทีมบอสดรหมอเอกนะคะ อยากจะบอกว่าเราโชคดีมากๆที่มาอยู่ The iCon Group เป็นผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์มากๆ มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริงๆ จากคนที่ไม่กล้าพูด จากคนที่ไม่เคยทำธุรกิจ อะไรเลยมาก่อน แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ และพี่นุชก็เชื่อว่าอะไรที่คนทำได้ คนก็จะทำได้ค่ะ ทุกคนสามารถจะประสบความสำเร็จกับธุรกิจนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามค่ะ ต่อให้คุณไม่ได้เก่งมาก่อน หรือคุณจะประสบความสำเร็จกับธุรกิจอื่นมาก่อนก็ตาม แค่คุณเปิดใจแล้วก็ รับเขาเรียกว่ารับความรู้ใหม่ๆ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ วันนี้พี่นุชเชื่อมั่นมากๆว่าทุกคนจะสามารถ ประสบความสำเร็จมีรายได้หลักแสนกับ The iCon Group ภายใต้การดูแลและการนำทีมของบอสดรหมอเอกค่ะ เชื่อมั่นมากๆค่ะ
ขอบคุณพี่นุมากๆเลยครับขอบคุณพี่นุนะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยกับพี่นุหน่อยครับ โอ้ ตัวไม่มานะแต่ใจส่งใจและพลังใจมานะครับผมนี่เห็นไหมครับพี่นุพิมพ์ไลน์ส่งมาหาพี่หมอเนี่ยพี่หมอก็เปิดให้ทุกคนดูอยู่นะครับผมขอบคุณคุณหมอเอกมากๆที่ทำให้พี่นุมีรายได้หลักแสนต่อเดือนนะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งเนาะต้นแบบนะครับผมอ่ะขอบ